เขาจะส่องดูคุณเงียบๆแล้วก็รอคุณอยู่เงียบๆนะคะ รออยู่ตรงนี้ รอ งานลงตัว รอคุณมาหารอโอกาสมาเจอกัน รอได้พักร้อนด้วยกัน รอได้เฉลิมฉลอง ถ้าทำงานบริษัทเดียวกันแต่อยู่คนละสาขาเนาะรอการฉลองแล้วมาเจอกันนะคะ รอวันหยุดตรงกัน นะคะเขาเองเนี่ยทำได้แค่นี้หรือถ้าเขาว่างเนี่ยเขาอาจจะชวนคุณไปไหนนะคะ แบบส่วนตัว หรือชวนคุณไปทำบุญก็ได้ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงเนาะการจะชวนเนี่ยเขาต้องมั่นใจ ถ้าไม่มั่นใจเขาไม่ทำนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะ อาจจะเป็นคนชอบทำบุญก็ได้ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูราศีกุม ราศีกันนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ตัวนางอักษรนะคะ ตัวพอพานตัว N ตัว Z นะคะ เลข3ค่ะ ตัว S ค่ะ ตัว N หรือว่าตัว Z นะคะ แล้วก็มีเลข4ค่ะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ วันเสาร์วันศุกร์วันอาทิตย์ วันพุธวันจันทร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ด้วยนะนุ่นรบกวนทำสแตมป์ให้นุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ